สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ ผมผมแบล็คไปก่อนเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำประวัติเรือประจัญบาน USS Missouri กันนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะครับ เรือประจัญบาน USS Missouri รหัสตัวเรือ บี บี หกสิบสาม เป็นเรือประจัญบานลำที่ สาม ในชั้นไอโอวา ตั้งชื่อให้เป็นเกียรติกับรัฐมิสซูรี มีชื่อเล่นว่า The Mighty Mo มีภาษิตประจำตัวว่า Strength for Freedom ความแข็งแกร่งเพื่ออิสรภาพ เรือประจัญบานมิสซูรีถูกวางกระดูกงูเมื่อวันที่ หก มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด สร้างเสร็จและปล่อยลงน้ำหรือวันเกิดของเธอในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ และเข้าประจำการในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ระวางขับน้ำ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบ ตัน ยาว สองร้อยเจ็ดสิบจุดสี่ เมตร กว้าง สามสิบสาม เมตร ความเร็วสูงสุด สามสิบสองจุดห้า นอต ติดตั้งปืนใหญ่หลักขนาด สี่ร้อยหก มิลลิเมตร Mark เซเว่น จำนวน เก้า กระบอก ติดตั้งปืนรองในขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร จำนวน ยี่สิบ กระบอก ปืนต่อต้านอากาศยานขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร จำนวน แปดสิบ กระบอก และปืนต่อต้านอากาศยานขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร จำนวนอีก สี่สิบเก้า กระบอก ภารกิจของเรือประจัญบานมิสซูรี ในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ มิสซูรีได้เดินทางออกจากซานฟรานซิสโก เพื่อเดินทางมุ่งหน้าสู่หมู่เกาะแคโรไลน์ เพื่อเข้าร่วมกับกองเรือที่ ห้าสิบแปด เพื่อโจมตีทางอากาศที่โตเกียว และคอยสนับสนุนการรบที่อิโวจิมะ ในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า กองกำลังเฉพาะกิจได้เดินทางมาถึงนอกชายฝั่งของญี่ปุ่น เพื่อทำการโจมตีทางอากาศหลายครั้ง ต่อมามิสซูรีได้ถูกย้ายไปที่ Task Force เก้าสิบห้า ชั่วคราว พร้อมกับพี่น้องสองลำ คือ เรือประจัญบาน USS New Jersey และเรือประจัญบาน USS Wisconsin เพื่อโจมตีชายฝั่งทางตอนใต้ของเกาะโอกินาวาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน มิสซูรีก็ได้ถูกโจมตีจากคามิคาเซ่ทางกราบซ้ายของเรือ หก วันต่อมาเธอได้ตรวจพบเรือดำน้ำของญี่ปุ่น ไอ ห้าสิบหก จึงรายงานไปที่เรือบรรทุกเครื่องบินบาตาอัน เพื่อจมเรือดำน้ำลำนั้น และเมื่อสหรัฐทิ้งระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมาและนางาซากิ จึงทำให้ญี่ปุ่นประกาศยอมแพ้สงคราม มิสซูรีได้แล่นไปที่โตเกียวพร้อมกับเรือประจัญบาน USS Iowa และเรือประจัญบาน เอช เอ็ม เอส King George ที่ ห้า ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ สี่สิบห้า ในวันที่ สอง กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า มิสซูรีก็ได้เป็นสถานที่ในการเซ็นลงนามยอมแพ้แบบไม่มีเงื่อนไข เป็นการปิดฉากสงครามโลกครั้งที่สอง เรือประจัญบานมิสซูรีได้รับเหรียญแบทเทิลสตาร์ถึง สิบเอ็ด เหรียญ ในสงครามเกาหลีปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ มิสซูรีก็ได้ถูกเรียกตัวไปเพื่อเข้าร่วมกับกองเรือแอตแลนติก เพื่อคอยสนับสนุนกองกำลัง ยู เอ็น บนคาบสมุทรเกาหลี มิสซูรีได้มาถึงทางตะวันตกของเกาะคิวชูในวันที่ สิบสี่ กันยายน และในวันที่ สิบห้า กันยายน มิสซูรีได้เปิดฉากโจมตีพร้อมกับเรือลาดตระเวนเบา ยู เอส เอส เฮเลนา และเรือพิฆาตอีกสองลำ ตลอดในช่วงสงครามเกาหลี มิสซูรีเธอได้คอยยิงปืนใหญ่ไปทั่วทั้งเกาะต่างๆของเกาหลีเหนือ และเมื่อสงครามสิ้นสุดลง เธอได้ถูกปลดประจำการเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า และเข้าไปอยู่ในกองเรือสำรอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ มิสซูรีได้กลับเข้ามาประจำการอีกครั้ง เนื่องจากรัสเซียได้นำเรือลาดตระเวนประจัญบานชั้นคีรอฟเข้ามาใช้งาน มิสซูรีได้มีการปรับปรุงตัวเรือและอาวุธให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด กองเรือของมิสซูรีได้มีส่วนร่วมในการปิดอ่าวเปอร์เซีย ในปฏิบัติการพายุทะเลทราย จนสงครามสิ้นสุดลง หลังจากที่เกิดการล่มสลายของสหภาพโซเวียต ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เรือประจัญบานมิสซูรีก็ได้ถูกปลดประจำการลงอย่างเป็นทางการ และได้นำตัวเธอมาจัดเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เพิร์ลฮาร์เบอร์ ฮาวาย เป็นการปิดตำนานที่สวยงามสำหรับเรือประจัญบานลำที่สามในชั้นไอโอวา เรือประจัญบานที่แข็งแกร่งที่สุดในกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา ยู เอส เอส Missouri และในปี สองพันสิบสอง เรือประจัญบานมิสซูรีก็ได้มีส่วนร่วมในหนังเรื่อง Battleship ยุทธการเรือรบปราบเอเลี่ยน ซึ่งมาเด่นในท้ายเรื่องพอดี ทำเอาเรือรบอื่นๆเป็นได้แค่ตัวประกอบไปเลย
พวกเราตายแน่ นายก็ต้องตาย ฉันก็ต้องตาย เราทุกคนตายแน่ แต่ไม่ใช่วันนี้
แจกลูกปืนให้มันเคี้ยวเล่นไปเลย
ยิงเลย